บทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังพักขวาสาวาติยังวิหารติเฉตะวนเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตะตะโคพักวาภิกคูอมันเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิกคูพระขวตัตโตปัจจโสสูงพระขวาเอตะทัโวจะเมตตายะพิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะระหูรีกตาย,ยานีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะ ปริจิตายสุสะมารถายะเอกาทศานิสังสาปฏิกังขากตเตเมเอกาทศะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุจตินาปาปกังสุปินังปสติมนุษสานางปิโยโหติอามนุษสานางปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอากีวาวิสังวาสตังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขะวโนวิปัสสิทติอสังมุรลโหกาลังกโรติอุตริงอุปปติวิชนโตพรมะโลกุปโคโหติ เมตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารัตายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอนุทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสพระนา เมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการลหิอนโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทสหาการลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการะหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสตาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนักระหะรันตุสัพเพปานาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีตนังราหะรันตุสัพเพพูตาอเวลาอภพยาปชานิคาสุขีตนักราหะรันตุสัพเพปุคะลาอเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีตนักระหะรันตุสัพเพอัตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนักราหะรันตุติอิเมหิปัญจหาการรหิอนุทิโสพระณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสตหาการหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหะรลันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระแหะรลันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหะรลันตุสัพเพอนาริยาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหะรลันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระแห่รลันตุสัพเพมนุษย์อเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหะรลันตุ สัพเพวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตรนักระหัตันตุติอิเมหิสตถหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทิสัทสาภาันาอิเมหิสตะหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทิสัทสาภระนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตรนักระหะรันตุ สภเปฏิมายะทิสายะสัตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตังหปริหะรันตุสพเพยุตรายะทิสายะสตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตังหปรหะรันตุสพเทกินายะทิสายะสัตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตังหปรหะรันตุสพเปุรติมายะอนุทิสายะสตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตังหปรหะรันตุสัภเปฏิมายะอนุทิสายะสตาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตังหปริหะรันตุ สเพอุตรายะอนุทิสายะสตาอเวลาพยาปะชานีคาสุขีตนังพระลันตุสเพทกีนายะอนุทิสายะสตาอเวลาพยาปะชานีคาสุขีตนังพระรันตุสเพเหติมายะทิศายะสตาอเวลาพยาปะชานีคาสุขีตนังพระรันตุสเพอุปริมายะทิศายะสตาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระรันตุสเพปุรัติยายะทิศายะปานาอเวลาพยาปะชา อนิคาสุขีตนังนกริหะลันตุสัภเปชิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเริหะลันตุสพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปะชานิคาสุขีตรังนัริหะลันตุสภเทกินายะทิสายะปานาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังนัริหะลันตุสพเปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตรังนัริหะลันตุ สัพเพปัติมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตนังนกระหะสรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังนกระหะสรันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตนังนกระหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตนังนกระหะสรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตะนัประหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนัประหะรันตุสัพเพปติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนัประหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนัประหะรันตุสัพเพทคินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนัประหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิ อนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังปรหะรัตุสัภเปปติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังปรหะรันตุสภพเพุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังปรหะรันตุสัเเพทกินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังปรหะรันตุสัเเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังปรหะรันตุ สัพเพอุปริตมายะทิสายะภูตาเอาเวลาพยาประชาานีคาสุขีตะหนักระหรลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุคลาเอาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะหนักระหะลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุคลาเอาเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะนักระแหรลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเอาเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะนักระแหรลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเอาเวลาพยาประชาอานีคาสุขีตะหนักระหรลันตุ สพเปปุริติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังระหะรันตุสัภเปปชิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังริหะรันตุสัภเปอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังระหะรันตุสัเเพทคินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตะนังระหะรันตุสัเเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตะนัปริหะรันตุสัเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนัปริหะลันตุสเพปุรัติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะรันตุสัเพปัติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนัปริหะรันตุสัเพออุตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชา อนิคาสสขีตนังนริหะลันตุสเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังนริหะลันตุสเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังนริหะลันตุสเพปัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหะลันตุ สัพเพอุตรายะอนุติสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตังห์รหะหลันตุสัพเพทักินายะอนุติสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังห์พระหลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตังห์พระหลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตังห์พระหลันตุ สัพพปุรัติมายะที่สายะอิธิโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะลันตุสัพพะปิมายะที่สายะอิธิโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะลันตุสัพพะอุตรายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะลันตุสัพพะทักขินายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักริหะลันตุสัพพปุรัติมายะอนุทิสายะอิติโยอเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตระงนัิระหันตุสัภปัชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระหนัิระหันตุสัภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระงนัิระหันตุสภทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระหนักระหันตุสภเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะหนักระหันตุ สภาอุปริมายะทิสายะอิทิ่โยอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัเพปัชิตมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชาอณีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัเพทคีนายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตะหนักริหะรันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะหนักริหะรันตุสัเพปัติมายะอนุทิสายะปุริสาเอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนัริหะรันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนัริหะรันตุสัเพทักคินายะอนุทิสายะปุริสาเอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนัริหะรันตุ ส a a ัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตะนังปรหะรัน i̇şte ตุสัพเพทกีนายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังปรหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักประรันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักประันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักประันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุปริตมายะทิสายะอริยาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุ สัพเพปติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาณีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะอนาริยาอเวลาพยาปะชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพทักขินายะที่สายะอนาริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปะชาอณีคาสุขีตนังเปรหะลันตุ สัพเพปัฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพทขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพ Religion, cción, ettes, book อุปริมายะที่สายะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตะนังเปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะที่สายะเทวาอเวลาพยาประชาอีคาสุขีตะนังเปรหะรันตุสัพเพปัติมายะที่สายะเทวาอเวลาพยาประชาอีคาสุขีตะนังเปรหะรันตุสัพเพอุตรายะที่สายะเทวาอเวลาพยาปะชาอณีคาสุขีตะนังเปรหะลันตุ สัพเพทักข oh. ินายะทิสายะเทวะเวลาพิยาปชานีคาสุขีตระงนักริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวะเวลาพิยาปชานีคาสุขีตระงนักริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตระงนักริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวลาพิยาปชานีคาสุขีตระงนักริหะลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะเวลาพิยาปชานีคาสุขีตระงนักริหะลันตุ สพเหติมายะที่สายะเทวาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสพเอุปริมายะที่สายะเทวาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัเภปรติมายะที่สายะมนุษยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสเภปัฐิมายะที่สายะมนุษยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัเภอุตรายะที่สายะมนุษยาอเวลาพยาประชาาประ อ,อนิคาสุข ap ีตนังเปรหะหันตุสัพเพทกีนายะทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอน uk, ิคาสุขีตนังเปรหะหันตุสัพเพปุรัติมายะอน unemploy, ุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะหลันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังปรหะหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตนะงนักหะหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพเหติมายะทิศายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะหนักระหันตุสัพเพอุปริมายะทิศายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะหนักระหันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนะงนักระหันตุ สัพเพปัชิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังพระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังพระลันตุสัพเพทกินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตะนังพระหัตุ สพเปฏิมายะอนุทิสายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังปรหะลันตุสพเอุตรายะอนุทิสายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตนังปรหะลันตุสพทักขินายะอนุทิสายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังปรหะลันตุสัภเหติมายะทิศายะวินิปฏิกาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังปรหะลันตุ สัพเพอุปริมายะที่สายะวินิปติกาเวลาพิยาปชานิคาสุขีตนังปรหารันตูติอีเมหิทัหการรหิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีระหนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปะริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอาเวริโนโหนตุมาเวรินโนสุขิโนโหนตุมาทุกขินโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสัตาตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมังเจตยะติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตาาต,มติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมะวิหาระภาวนานิติตา บทที่19เทวตาอุโยชนะคาถา,าบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุมโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีหลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหนตุขัชันตุเทวตาคตา บทที่20สัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังังอลาหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังังอลาหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังังอลหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยังังอลาหันตานจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจะอย่างลังอรหันตานัจะเตเชนะลขันพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจะอย่างลังอรหันตานัจะเตเชนะลขันพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจะอย่างลังอรหันตานัจะเตเชนะลขันพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจะอย่างลัง อรหันตานจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะอย่างพลังอรหันาตานจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระตนะตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรทะปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ารภูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุประการเาถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวรดมนต์เจริญจิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้น ประสบความสําเร็จ,จเจริญงุ่งเรลืองในหน้าที่การงานชนะต่อประศักดระมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสนา,ากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยเจตตุรพิทธพพาัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขภะเพเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน